มีข้อสงสัยจาก FC หลายๆท่านหลายอีหลี สอบถามมาว่า นกเนี่ย แต่ก่อนนกฮ้องจังไดแล้วมามื้อนี้ฮ้องจังไดนกน่ะ
นกจิกวิก นกจิกวิกบ่ปู่ว่า
ครับ
อัน ตอนนั้นน่ะ ฝนทันได้ตก
ครับ
มันฮ้อง72 72
นกนี่ฮ้อง72
จ้า
ครับ
บัดนี้ฝนตก บัดนี้ฝนตกดูหลายเสียงมันเลยแหบมันเลยเจ็บมันเจ็บคอมันฮ้องแรงหลายมื้อนั้นปู่ว่ามันฮ้องแรงหลายอย่าฮ้องเสียงดังหลายคนได้ยินหมดประเทศ
ครับ
บัดนี้เลยเปลี่ยนเสียงฮ้องใหม่ เลยฮ้อง17 17 เสียงแหบๆอะนะเสียงแหบๆ
โอ้
FC เพิ่นก็เลยบ่ค่อยได้ยิน
โอ้
เพราะว่านกเปลี่ยนเสียงฮ้องเป็น17 17อะนะ
โอ้ตอนเจวันนั่งอยู่ใกล้ปู่ที่สุดบ่ในตอนนั้น
ค่ะก็นั่งอยู่นั่นล่ะจ้า
โอ้ นกเสียเปลี่ยนเสียงฮ้องเป็น17นะครับ หลังจากที่ฮ้อง72ตอนนี้มาฮ้องเป็น17นะครับ ได้ความกระจ่างที่ชัดเจนแล้วนะครับ
จ้า
หลายท่านหลายคนถามมาเหลือเกินว่านกฮ้องจังไดฮ้องไม่น่ะ
ค่ะ
นกหยังเกาะ
นกจิกวิกบ่นกหยัง
นกจิกวิก
<laughs> นกอีหยังก็ปู่ว่าเอก
ว่า นะ อ๋อนกจิกวิกกับนกจิกวิกตัว
<laughs> จักนกอีหยังปู่พาเอิ้นนกจิกวิกนกอีหยัง
นกจิกวิกนะครับ ห้องที่แรกห้องเป็น72มาห้องที่หลังนี่นะครับ ก็ห้องเป็น
หนึ่ง
ชิง17ห้องเป็น17นะครับ FC ครับ
จ้าเพราะว่าเสียงมันแหบ
ครับผม
มันเจ็บคอปู่ว่า
โอ้
เอาอันนี้ถามปู่ว่าปู่มันฮ้องอยู่ข้างเทิงข้างล่างน่ะ มันก็ฮ้องอยู่ข้างล่างตัวโอ้ฝนตกมันเลยตกลงมาบ่ปู่เนาะฝนตกมันเลยตกลงมาเลยมาฮ้องอยู่ข้างล่าง
โอ้มาห้องอยู่ข้างล่าง
จ้า
ห้อง17
จ้าเพราะว่าตอนแรกมันฮ้อง72มันฮ้องอยู่ข้างเทิง
ครับ
บัดนี้ฝนตกมันเลยตกจากต้นไม้ลงมามาฮ้องอยู่ข้างล่าง
<laughs> เออ
17น่ะ
ครับเอาโอเคใครขอสงสัยแล้วเนาะ
จ้า
FC เนาะ
จ้า
คือได้ยินข่าวว่าเจวันฝันพร้อมบ่หลังจากที่ลงทุนไปแล้ว
จ้า
ซื้อลอตเตอรี่ไปร่วมหลายร้อยใบแล้วนี่เจวันก็มาฝันอีกฝันว่าจังไดก็เจลองเว้าสู่
ค่ะ
FC เฮาฟังหน่อย
ก็ฝันเห็นพ่อจ้ะพ่อวันน่ะเสียไปประมาณ2-3 ปีแล้วล่ะ
ครับผม
จ้ะฝันว่าได้เฮ็ดแนวกินให้เพิ่นกิน
ครับ
ได้ป้อนข้าวเพิ่นน่ะนะ
ครับ
อันเพิ่นก็ ดูมีความสุขกันแหม
ครับผม
จ้ะในความฝัน อันบัดนี้ อั่น หลานก็หลานน้อยๆนะหลานน้อยปีกว่าๆนี่ล่ะ
ครับ
ก็มา อั่น เว้าได้อยู่เนาะมันก็มาขี้ใส่นั่นแหม
ครับ เออครับครับ
ขี้ใส่แล้วบัดนี้อั่นน้องสาวกับแม่กับอิหยัง ก็เก็บ เต็มหลังอยู่ขี้น่ะ
ครับผม
ก็เลยว่าโอ๊ยอย่ามาใกล้หลายมันเหม็นว่าซั่นน้องสาวเอามาใกล้บัดนี้
ครับ
ติดมือมันซี้นะก็ว่าโอ้มันเหม็นดอกในความฝันก็เหม็นคัก
อื ม
จ้า ฝันเห็นพ่อก็เลยเทิง บ้านเลขที่อั่นก็172
บ้านเลขที่172เนาะ
จ้าบ้านเลขที่มัน172
บ้านเลขที่บ้านเจวันนี่เนาะ
จ้า 1
หลังจากเฮากะเอ้า 72มันก็มาตรงกับเลขรถอีกตัวนี่
จ้า
แม่นบ่172มาตรงกันนี่บ่เอาเขาเป็นความบังเอิญไปซุสิ่งซุอย่างละบัดเนาะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าอยู่ซื่อก็ฝันถึงพ่อพ่อว่าฝันถึงพ่อโดนแล้วแหมจ้า
โอ้แล้วฝันจะคืนใดนี่
คืนมื้อคืนนี่ล่ะจ้า
เมื่อคืนนี่
ค่ะบัดนี้ FC ก็มาฝันเกี่ยวเพิ่นก็โทรมา
อ้าว ครับ
ฝันเห็นอั่นเจ้ว่าซั้นฝันว่าไปเอาผลไม้นี่ล่ะ
ครับ
เก็บมาจนเต็มมือว่าซั้นเจ้เลยว่าขอแหน่ว่าซั้นอั่นก็เลยแบ่งให้ว่าซั้น
อืม
เลยว่าบ่แม่นหนูสิถูกเลขนำเจ้าหนูสิได้อั่นโอนเงินไปทำบุญนำเจ้าบ่ว่าซั้นเพิ่นเลยว่าจั่งซี้นะจ้า
ครับ อืม
งวดว่างหั้นเพิ่นก็ฝันว่าอั่น พาไปเก็บเห็ดนี่ล่ะได้เต็มตะกร้า
ครับ
งวดนี้เพิ่นก็ฝันเกี่ยวหลายคนอยู่
ครับ
ว่าอั่น สงสัยเจ้าสิถูกเลขเด้อว่าซั้น
ครับ
อั่นในความฝันเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นเลยโอ้บ่แม่นเลาสิถูกเลขอีกบ่งวดนี้ซั้นเดะเพิ่นว่า
อื
จ้า
มจังว่าน่าสนล่ะที่ฝันนี่เนาะ
จ้าเพราะว่าพ่อเลามากินข้าวก็เลยว่าบ่แม่นเพิ่นกินอิ่มกินเต็มบ่บ่แม่นเจ้าสิได้เลขเต็มเต็มบ่ว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม เราอายุเท่าไหร่ช่วงที่เราเสียชีวิตไปโทษเด้อครับเด้อ
53ปีจ้ะ
53ปี
ค่ะ
ช่วงที่เราเสียชีวิตมันบ่
จ้า
โอ้นั่นเห็นบ่ อันนี้คือผมสอบถามซื่อดอกกะเทียบางท่านบางคนเพิ่น
ค่ะ
ถามมาว่าอายุผู้ที่ตายคือพ่อเจวันเนี่ยอายุเท่าไหร่จังซี่นะผมถามเพื่อไว้ให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เอาจังไดก็ได้ยินข่าวว่าเจวันหนัก17บัดนี้เสี่ยเอกหนัก72เลย
จ้า
<laughs> นะคนละตัว
อันน่ะก็สิว่างสั้นก็เข้าใจอยู่ดอกว่าความคิดไม่ตรงกันเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดา
แม่นครับ
นี่ก็คือคำเปรียบเปรยนะครับความคิดไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้นพระเจ้าว่าแต่ว่าก็ถือว่า เจวันเป็นผู้ ครอบครองคำเว้าทั้งเบิดของปู่ไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับ ต้องวางสั้นเว้าให้เป็นหลักการเนาะ เจวัน เป็นคน ครองคำพูดทั้งหมดของปู่บ่ว่าสิเป็นปู่ชีพขาวบ่ว่าสิเป็นปู่ตาเราสิเป็นผู้ครอบครองไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับทุกคำเว้าเดี๋ยวเราสิเว้าสู่ฟังว่าเราสิตีลักษณะไหนเนี่ย มีคำเว้าใหม่ๆจากปู่มาบ่ในช่วง 2-3 มื้อที่ผมบ่ได้เข้ามานี่
ก็มีแต่อั่นปู่ให้วิเคราะห์ตัวเลขนี่ล่ะจ้า ไอ้อั่น หมอแคนนี่ล่ะกับอั่นพญานาคนี่ล่ะ
อืม
พญานาคอั่น ปู่บอกว่าพญานาคอะเจ็ดเศียรสององค์ แต่ว่าให้สร้าง สร้างแล้ว สร้างบ่แล้วบ่ทันกันดอก แล้วองค์เดียว เพราะว่าอีกองค์หนึ่งน่ะติดเกล็ดบ่ทัน
โอ้
ติดเจ็ดบ่ทันเพราะว่าเจ็ดเพิ่นเฮ็ดบ่ทันอีหลีจ้ะ
ครับ
เพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ดเจ็ดขึ้นมาก็สิติดได้แค่ ฝั่งขวามือ
ครับ
ฝั่งซ้ายติดทันยังบ่แล้ว
ครับ
แล้วแค่ฝั่งขวา หันหน้าไปค่ะขวาอยู่ไสนะมือขวาอยู่ทางใดปู่บอกให้ยกมือขวาขึ้น ก็หันไปก็ท้ายรถปู่ก็ 71
โอ้
จ้ะปู่เลยว่าได้ถามปู่ว่าปู่เจ็ดอยู่ข้างนั้นเจ็ดอยู่ไสล่ะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังปู่ก็เลยว่าเจ็ดก็อยู่ข้างหลังนั่นตัวไผสิเอาเจ็ดไว้ข้างในว่าซั่นว่าเจ็ดเขาเอามาตากแดดตัวซั่นว่า
โอ้
อันเจ็ดนี่อั่นพญานาคนี่อยู่ล่างหรืออยู่บนล่ะปู่ว่าซั่น พญานาคก็อยู่ข้างล่างตัวปู่ว่า
พญานาคอยู่ข้างล่าง
ค่ะเจ็ดอยู่ข้างล่าง ก็เลยตีเป็น17 17นี่สิเน้นล่าง
เนื่องเกณฑ์เน้นล่าง
ค่ะ
โอ้
เพราะว่าพญานาคน่ะ อยู่ข้างล่างพญานาคอิหยังสิไปอยู่ข้างเทิงปู่ว่า
อืม
ก็เลยว่าเจ็ดนี่อยู่ข้างล่าง17ก็เลยเน้น17ล่างนะ
อืม
ค่ะหมอแคนนี่ปู่สิว่าหมอแคนนี่อยู่ข้างเทิง
ครับ
หมอแคนเลยเป็นบนนี่คือหมอแคน หมอแคนก็เฒ่าเฒ่า บ่เฒ่าเป่าบ่ได้เด้แคน ต้องเอาผู้เฒ่าแม่นหมอแคนกับผู้ชายผู้หญิงเป่าบ่ได้ต้องเอาผู้ชาย
บ่เฒ่าเป่าบ่ได้ อืม
ผู้ชายเขาสิเป่าได้ บัดนี้ ผู้เป่าแคนก็ต้องเฒ่า คนหนุ่มเป่าบ่ได้ต้องเอาผู้เฒ่ามาเป่า
อืม
จ้ะผู้เฒ่าก็ตีเป็นเก้า บัดนี้มื้อนี้เพิ่นเอาแคนมาถวายปู่เนาะ เพิ่นเอาแคนมาแล้ว
อันนี้เรื่องจริงบ่นี่
แม่นจ้ะ
อันนี้เรื่องจริงนั่นบ่บัด
เรื่องจริงจ้ะ
โอ้มีคนเอาแคนมาถวายปู่อีหลี
จ้ะแคนในราคา 1,270 บาท ราคาแคน
อืม
ก็เลยว่า 270 บาท
1,270 บาท ปู่ก็เลยว่า โอ้คือถูกแท้270 บาท มันถูกตัวนี้ซั่นถูกอยู่บ่ปู่พุ่นน่ะถูกว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
แต่ว่าอั่น ขาดแต่ผู้เฒ่าหั่นล่ะ
อืม
ราคาแคนน่ะถูกแล้ว แต่ว่าขาดแต่ผู้เฒ่าแล้วมาเป่าแคนว่าซั่น อันเพิ่นก็เลยว่าอั่น270มันแพงโพด ปู่เลยว่า เอา200ออก เอาผู้เฒ่ามาแทนเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เอา200ออก เอาผู้เฒ่ามาแทน แต่ว่า ไอ้ปัญหาที่วันตีนี่ลางคนตีได้970เนาะ
ครับ
แต่ปัญหาที่วันตี เพราะว่าปู่ว่าพญานาคนี่มีองค์เดียว
ครับ
แล้วองค์เดียว แล้วเกล็ดก็มีแค่โตเดียว
ครับ
เกล็ดมีโตเดียว ก็คือเป็น17ล่างแล้ว
อืม
มันคิดว่าบนนี่สิบ่มีเจ็ดหั้นนะ
โอ้
ความคิดวันเด้อแต่ว่าอั่นผู้อื่นเพิ่นตีจากคำเว้าปู่ก็เพิ่นก็สิได้970จังซี้นะเพิ่นเอา200ออก
ครับ ครับ
จ้าแต่ว่านั่น คิดว่าเอา200ออก มันก็ตีเอาผู้เฒ่ามาใส่ข้างหน้า เพราะว่าตอนแรกว่าผู้เฒ่าอยู่ข้างหลัง
ครับ
เอาคนเป่าแคนสิไปอยู่ข้างหลังปู่ว่าคนเป่าแคนให้ผู้เฒ่า บัดนี้มื้อวันที่16น่ะ เอาผู้เฒ่าขึ้นหลังรถ ขึ้นหลังรถพอ
อืม
เป่าแคนข้างหลังรถนี่ก็คือเอาผู้เฒ่าขึ้นข้างหน้าแม่นบ่
ครับ
ข้างหน้าก็20แม่นบ่จ้ะมันเลยเอาผู้เฒ่าใส่ข้างหน้า
ครับ
ผู้เฒ่าคือเก้ามันเลยตีเป็น920
อืม
เพราะว่ามันคิดว่าเจ็ดเนี่ยสิมีแค่ล่างตัวเดียวนะ
ครับ
บ่คิดว่าเจ็ดสิมาคู่กัน เพราะว่าปู่ว่า พญานาค มีเกล็ดแค่ตัวเดียว
อืม
มีเกล็ดองค์เดียวก็คือเฮ็ดเกล็ดแล้วอันเดียว บัดนี้ หมอแคนเฒ่าพญานาคก็เฒ่า พญานาคก็เฒ่าเฒ่าเกล็ดก็บ่มีเกล็ดหลุดหมดแล้ว เกล็ดบ่มี มันก็เลยตีเป็นศูนย์
อืม
นั่นล่ะ ผู้เฒ่าก็เก้า พญานาคเฒ่าอะนะ
ครับ
ก็เลยตีเป็น920นั่นล่ะ
920
เพราะพญานาคสององค์
อืม แล้ววันนี้นอกเหนือจากนั้นนี่ งวดนี้นี่เจ้วรรณ ลงทุนตัวใดแน่แล้วสำหรับในส่วนลอตเตอรี่
โซ่ให้เพิ่น
มันก็
17นี่
มี17ล่ะที่เน้นๆ
ที่เน้นๆคือ17นะครับ
จ้าอัน72ก็มีอยู่แต่ว่าก็กันไว้แน่สินะ
เห็นไหม
เนาะ
<laughs> เรากัน
ลอกกันบ้านนี้แล้ว
จ้าอัน72นี่กันไว้นั่นล่ะ
ครับ
ก็มีนี่ล่ะ17กับ20
โอ้ตัวนักคือ17เนาะ
จ้า
ให้ว่า17คันออก17นี่ให้ว่ารับเงินล้าน
จ้า79มันก็ซื้อเพราะว่า พญานาคอะนะ
ครับ
ปู่ก็ว่าอยู่เนาะว่า970บ่แน่นะ
ครับ
มันก็ลางคนก็ตีเป็น970ลางคนก็ตีเป็น มันก็ตีเป็น920จังซี้นะ
ครับ
แต่ที่หนักๆก็คือ17น่ะหลาย
ครับ
<laughs> เออ17แต่17นี่
อืม นี่นะครับก็ในส่วนของเจวันนะครับก็จะบอกไว้ก่อนว่าเพิ่นเน้น17นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนเสี่ยเอกเน้น72นะครับ
ค่ะ
ความคิดที่แตกต่างนะครับ
นี่ล่ะมันซื้อแต่17นี่ล่ะ
ครับผม
771นี่ก็ประมาณ10ใบ
ครับผม
แต่ว่า17นี่ก็หลายอยู่ประมาณเกือบ100นี่ล่ะ
โอ้
17
ให้ว่าตอนนี้ก็ร่วมหลายร้อยใบแล้ว
จ้า
ที่คันถือมานี่ให้ว่า คว้างเงินล้านเลยก็ว่าได้ นี่ครับ
ก็ จะถาปู่ตรวจการบ้านปู่ว่า เอากระดาษมา อันยกดินสอมากับปาก อันกระดาษ ให้มาเขียนไว้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วก็เขียนไว้ ให้ตีเอานะคะว่าปู่เว้าอีหยังแหน่คำเว้าปู่มีหยังแหน่
ครับ อืม ครับ
แล้ววันที่15ปู่สิมาตรวจการบ้านปู่ว่า
ครับ
สิมาตรวจกัน
วันที่ 15เพิ่นสิมาเน้นให้วันเถาะเนาะ
อัน
จังซั่นบ่หมายความว่าจังซั่นบ่
ก็บ่รู้ว่าหรือแต่ปู่ตั้งเว้าก็บ่รู้นะจ้ะแต่ว่าเพิ่นว่าวันที่15สิมาตรวจการบ้านว่าผู้ใดน่ะ
ครับ
สิเฮ็ดข้อสอบผ่านบ่ผ่าน
เออ
ก็เลยว่าคันบ่ผ่านก็สิถูกกาหัวไว้แต่ว่าอีนางนาคน้อยกับนางนาคใหญ่นี่บ่ผ่านดอกสอบตกอยู่นำนี่ล่ะ
อืม ครับ
นาคน้อยก็อยู่แต่งขันดอกไม้ให้ปู่อยู่นี่ล่ะนาคใหญ่ก็สูบยาให้พ่ออย่างเดียว <laughs> แต่ว่าอีนางกองกอยนี่ผ่านอยู่ดอกเก่งกว่าหมู่ว่าซั่นเด้ปู่ว่า
อืม เออ ผู้วางซั่น
จ้ะอันแต่ว่าเสี่ยงไว้ดีให้บักเสี่ยเอกเบิ่งนำเด้อว่าซั่นเด้ <laughs> ระวังมันลักเรื่องการบ้านว่าซั่น
อืม <laughs>
หาเรื่องตรวจข้อสอบเด้ปู่ว่าโอ๊ยนักเรียนก็มีแต่นักเรียนเฒ่าๆว่าซั่นเด้
อืม
ความจำก็บ่ดีเนาะ สอนก็สอนแต่ผู้เฒ่าว่าซั่นปู่ว่า
ครับ
มันก็มีแต่ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นก็บ่ถิ้มผู้เฒ่า
จะ ครับ
เพิ่นว่างวดนี้ก็มีผู้เฒ่าคือเก่าล่ะผู้เฒ่าเป่าแคนคือเก่าล่ะปู่ว่า
ครับ ถ้าไม่คิดสรุปแล้วเนี่ย เจวันนี่มัก17
ค่ะ 17
เนาะตัวร่องมาจากหันเป็นตัวใดครับ
ตัวรองจาก17บ่จ้ะ
ครับ
79
79
ค่ะ
แล้วก็ มีอีกบ่
ก็มีนี่ล่ะค่ะ920นี่ล่ะ
โอ้920เนาะ
จ้ะมันก็กลับไปกลับมานั่นล่ะจ้ะ
บัดนี้สิขออนุญาตสรุปสู่FC ฟัง
ค่ะ
บัดนี้สิขออนุญาตสรุปนะครับ ตัวเน้นของเจวันก็คือ17นะครับ FC ครับ
17เน้นล่าง
ครับผม เมื่อมีคนเอาแค้นมาถวายราคาแค้น 1,270 บาท ปู่เพิ่นก็ว่า ว่างใดก็เจ
ให้เอา200ออกมันแพงโพด
โอ้ให้เอา200ออกมันแพงโพด
เอาผู้เฒ่าใส่แทน
เอาผู้เฒ่าใส่แท่น
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของ970บ่
ค่ะ
เป็นที่มาของ970และ920นี่เลยครับ
920นี่ วันตีต่างหาก
โอ้เก้า
เพราะว่า มันคิดว่า7เพราะว่าปู่ว่า7มีตัวเดียว
ครับ
จ้ะ 7มีตัว้เดียวอีกตัวหนึ่งบ่มี7 มันก็เลย
โอ ครับผม
คิดว่าข้างเทิงเพิ่นถามปู่ว่าข้างเทิงมี7บ่ปู่ว่า7บ่มี7มีตัวเดียว
ครับผม
จ้ะ
โอ้เป็นสั่น
มันเลย แม่นมันเลยเอา7ออกข้างเทิงมันเลยเอา7ออกเอา20แทน
ครับผม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าปู่บอกให้ผู้เฒ่าขึ้นรถเนาะ
ครับ
ขึ้นทั้งรถผู้เฒ่าอยู่ข้างหน้าก็สิเป็น920เท่านั้นตั่ว <laughs> ในความคิดมัน
<laughs>
นั่นความนั้นก็สิมัก970ตั่วแม่นบ่ล่ะเพราะว่าเพิ่นบอกให้เอา200ออกแต่ว่าวันบ่200ออก
เออ อืมอืมอืม
เอา 200ออกมันเอาเป็น 20แทนเนาะ จ้า
ก็ถือว่าได้ความแน่ชัดจากเจวันหลายมื้อนี้ก็ได้ แล้วก็ผู้ใดสิไปวิเคราะห์นอกเหนือจากหั้นก็แล้วแต่นะครับ บ่ได้ห้ามความคิดกันหม่องนี้
ค่ะ
แล้วก็มี 79 นะครับ แล้วก็ 72 อันนี้คือลอกการบ้านเสี่ยเอก 72 แต่ว่าก็
<laughs>
ซึ่งที่ว่าลอกการบ้านนี่ก็เพิ่นก็อยู่นำกันเนาะ เพิ่นเป็นผัวเมียกัน เพิ่นอยู่นำกันก็อาจจะนี่มีส่วนที่มักตัวเดียวกันก็มักได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาจังได๋สำหรับคลิปนี้นะก็สิขอบคุณเจวันหลายๆครับ ขอบคุณเจวันหลายๆครับที่ให้แนวทาง FC สำหรับมื้อนี้เนาะ
ค่ะ เพราะว่ามันก็น่าคิดเนาะ 92
ครับผม
29
ครับ
มื้อที่แม่สมพรเอารถคันสีแดงมาถวายปู่
ครับ
ปู่บอกให้แม่สมพรเอามาวันที่ 29 แต่ว่าแม่สมพรเอามาวันที่ 17 จ้า นั่นล่ะ มันเป็นข้อคิดข้อหนึ่งที่งวดนั้นแม่สมพรถืก 17
ครับ
แล้วงวดต่อมามันมาออก 29
ครับ
นี่ล่ะจ้า จ้า
อ่ะ โอเค จ้า เนาะ ครับเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง FC เท่านั้นละ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณเจวันด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ มันทุกคน
ชอบ ครับผม ชอบจังได๋อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ในส่วนของเหรียญหลังแตกนะครับ โทรโดยตรงกับเฮียเอกหรือเจ๊วันได้เลยนะครับ ผู้ใดสนใจจะบูชาเหรียญหลังแตกไปไว้ครอบครองนะครับ
ค่ะ
และอีกแนวหนึ่ง แล้วก็ในส่วนเสื้อก็ยังยังอยู่
ค่ะ
เนาะ ยังยังอยู่ ผู้ใดต้องการที่ไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาปู่เนาะ ว่าขอเพิ่งพาบารมีปู่นี่ก็บูชาเสื้อไปนุ่งเก๋ๆไก๋ๆ
ค่ะ
นะ กะเรียนเชิญนะครับ ทั้งเจวันแล้วก็เฮียเอกนะครับ โดยการติดต่อผ่านเฮียเอกแล้วก็เจวันเลย
ค่ะ
นะครับ แอดอยู่ไกลโพด ขี้คร้านแล่น
ค่ะ
มาส่งให้เทียละตัวอ่ะ
ค่ะ ก็ติดต่อทางเบอร์โทรนี่จ้ะ 061 086 4981
ครับผม
ค่ะ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยค่ะ
ครับผมอีกทีหนึ่งครับเบอร์
ค่ะ 061 086 4981 ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เจ๊วันมากๆ ครับ
ค่ะ